เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม WAVEFUB อีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Happy Hog หรือ Happy คนเลี้ยงหมู Mobile ของเรานั่นเองนะครับผมนะก็ตามปกคลิปเลยนะครับนะผมไม่รู้ว่าทุกคนสงสัยเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมว่าไอ้แม่พันธุ์ Gen 2ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับกับแม่พันธุ์ Gen 2กรอบม่วงตัวเดิมนะครับผมว่าอันไหนมันใช้ดีกว่ากันนะครับผมนี่นะคือผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นแม่พันธุ์ Gen 2ที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็ใช้แม่พันธุ์ Gen 2กรอบม่วงตัวเดิมนะครับผมใช้เป็นแม่พันธุ์เจ้าหญิงจินนี่ก็แล้วกันนะครับในการเปรียบเทียบเนาะผมมีข้อเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับผมการที่เราจะหาแม่พันธุ์ต่างๆที่เป็นกรอบส้มพวกนี้นะเราก็ต้องใช้แม่พันธุ์กรอบม่วงในการหานะครับผมก็เลยงงว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราได้แม่พันธุ์กรอบส้มมาแล้วมันดีกว่ากรอบม่วงยังไงนะครับทั้งๆที่ไอ้กรอบส้มเนี่ยเราก็ต้องใช้กรอบม่วงในการหาวันนี้ผมก็เลยจะมาวัดกันเลยนะครับนะผสมแบบเพียวๆนะครับผมผสมแบบชิวๆให้ดูกันแล้วกันนะครับแม่พันธุ์กรอบม่วงผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็แม่พันธุ์กรอบส้มผมจะใช้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยคือตัวนี้นะครับผมนะโอเคมาทำการผสมพันธุ์กันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากตัวนี้กันแล้วกันเนาะผสมแบบ ไม่สนใจพ่อพันธุ์นะครับผมกดไปเลยเนาะเพราะว่าไม่น่าจะมีผลอะไรมากนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้เป็นเนี่ยครับเหมือนกันเลยเนาะ ใช้ตัวนี้กันแล้วกันนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์กรอบม่วงเหมือนกันนะครับ เร่งคลอดไม่ใช้น้ำยายีนอะไรทั้งสิ้นนะครับผมผสมเพียวเนาะก็จะเร่งคลอดให้ดูเลยนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงอันไหนมันดีกว่ากันนะครับผมโอเคมาปุ๊บ แม่พันธุ์กรอบม่วงนะครับปึ้ม ได้อะไรมานะครับผม ได้นี้มานะครับผม เปิดฉากมาได้หมูทองติดปีกนะครับให้อาหารไปก่อนเนาะ เริ่มแรกมานะครับนะ มาดูแม่พันธุ์ Gen 2กรอบส้มกันดีกว่านะครับผมมา1 2 3ปึ้ม เขียวมาแต่ไกลเลยนะครับอันนี้รอบแรกนะราววันนะครับรอบแรกนะขายทิ้งนะครับผมโอเคมารอบที่2นะครับผม เหมือนเดิมนะ พ่อพันธุ์ใช้กรอบม่วงนะครับผม ปึ๊บมา อันนี้ก็ใช้เป็นกรอบม่วงเหมือนเดิมนะครับผม ทำการเร่งคลอดนะครับรอบที่2ราว2นะครับผม มาดูกันว่า มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมนะ ปึ๊บ มานะแม่พันธุ์กรอบม่วงนะครับผม1 2 3ปึ๊บ ได้ตัวนี้มาเลยนะครับผม ได้ตัวนี้มานะ แล้วก็ ดูแม่พันธุ์ Gen 2กันดีกว่านะครับตัวกรอบส้มมาปึ้ม แวบได้ตัวนี้มา ดูความแตกต่างนะ อันนี้ก็ไม่น่าจะต่างนะครับผม มาราวทรีนะครับผม ไปเหมือนเดิม ใช้พ่อพันธุ์กรอบม่วงในการวัดนะครับผมมาแตะไปเถอะนะ อันนี้รอบที่3เนาะมาปึ้ม เร่งคลอดไปนะครับ มา1 2 3ปึ๊บ ตัวไหนวะ ได้ตัวเดิมเลยนะครับผม โอเคได้ตัวเดิมเลยนะครับ มาดูแม่พันธุ์กรอบส้มกันดีกว่านะครับปึ๊บตึ้ม เขียวมาแต่ไกลนะครับผม ไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยนะครับผมขายทิ้งโอเค มา รอบที่4นะครับผมราวโฟมา ปึ๊บ ผมจะผสมพันธุ์สัก5รอบนะครับผม โอเคมา ตึ๊บ เร่งคลอดอย่างละรอบก่อน มานะครับรอบที่4เนาะ เร่งคลอดปึ๊บ ได้ตัวนี้มานะครับผมเป็นแม่พันธุ์ไซคลอปผมจุกนะ ก็ได้แม่พันธุ์Gen 2ตัวเดิมนะครับผมมาดูกรอบส้มกันดีกว่านะครับปึ๊บ ชวบ <laughs> ได้แม่พันธุ์ที่มันมีขายในตลาดนะครับผมถือว่าไม่โอเคนะ มารอบสุดท้ายนะครับขายนี้ทิ้งก่อนเนาะ มารอบสุดท้ายนะครับผม มา อันนี้ผมใช้เป็นพวกกรอบส้มแทนกันแล้วกันนะครับพ่อพันธุ์เนาะรอบสุดท้ายนะครับผม โอเคมา รอบนี้ผมจะเร่งคลอดอย่างละรอบก่อนเสร็จแล้วก็ให้อาหารไปนะครับผม โอเคเป็นสูตรในตำนานเนาะให้อาหารไปก่อนนะครับปึ๊บอย่าไปนะครับอย่าลืมนะอย่าเผลอไปกดไอ้ลูกแก้วนี่นะครับหายนะผมไม่รู้ตัวนะครับผมหายนี่เรียบร้อยเหมือนกันนะ ช่วยไม่ได้นะครับผมมา1 2 3ปึ้ม ได้แม่พันธุ์Gen 2กรอบม่วงมาแล้วนะครับผม สำหรับแม่พันธุ์กรอบม่วงนะเมื่อกี้นะครับผม มา ให้อาหารอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ สำหรับแม่พันธุ์กรอบส้มปึ๊บ ดูเอานะครับผมแม่พันธุ์กรอบส้มนะแม่พันธุ์กรอบส้มตัวใหม่เลยนะครับจะส่วนมากนะจะได้กรอบม่วงที่เป็นตัวเดิมซะมากกว่านะครับผมหาหมูอีเวนต์ก็ต้องใช้แม่พันธุ์กรอบม่วงนะครับผมนะที่มันได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะหาอะไรต่างๆส่วนมากจะใช้แม่พันธุ์กรอบม่วงซะส่วนมากนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามีดีแค่มันสวยเป็นแม่พันธุ์กรอบส้มอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีดีกว่าตรงไหนนะครับนะก็เอาเป็นว่าแล้วแต่คนจะชอบนะครับบางคนก็เก็บสะสมเนาะแต่ส่วนมากผมไม่ได้ใช้นะครับผมหรือไม่ก็อาจจะมีประโยชน์แค่ใช้กับยีนวายหรือเปล่านะที่ใช้เป็นหมูกรอบแดงอะไรพวกนั้นมานะครับผมเพื่อให้ได้ตัวนั้นๆในเจนนั้นๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย